สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำเส้นเล็กแห้งนะคะ พี่อ้อยใช้ผักสลัดรองจานนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีถั่วงอกนะคะ ก็จะแก้มด้วยผักสลัดนะคะ เส้นเล็กนะคะ ซื้อทีละกิโลเลยนะคะ ใช้ลูกชิ้นเจนะคะ ทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็จะใช้เป็นกระเทียมเจียวเนาะ ใส่ซอสปลาเหลืองนะคะ ใส่ซอสปลาเหลือง เพราะว่าจะไม่ใช้ซุปผงนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ เดี๋ยว จะปรุงรสด้วยน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ใส่ตั้งชัยค่ะ อันนี้เป็นเผือกทอดนะคะ นี่ใช้เป็นลูกชิ้น อ่า ลูกชิ้นพริกไทยดำนะคะ โทษนะคะ ใช้มือหยิบเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยทานเองนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะพี่อ้อย พี่อ้อยจะโดนตำหนิเนาะว่าทำไมไว้เล็บยาวทำอาหาร แต่ว่าพี่อ้อยทำทานเองในบ้านนะคะ ไม่ได้ไปทำขาย หรือว่าทำให้ใครนะคะ ไม่ซีเรียสเนาะ ต้นหอมนะคะ โรยด้วยถั่วป่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นเล็กแห้ง เส้นเล็กแห้งมังสวิรัตินะคะ เพราะว่าใส่กระเทียมเจียวเนาะ แต่ถ้าทำเป็นเจนะคะ ก็ไม่ต้องใส่กระเทียมเจียวนะคะ แต่จะไปใช้เป็น ตั้งไฉ่เจียวแทนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ